เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ถูกต้อง
ค่ะ
หลายคนคงได้ไปดูนะฮะคอนเสิร์ต 6-2-13 คอนเสิร์ตนะครับเราก็เลยยก topic มาเลยนะครับว่าเพลงโปรดที่คุณเต้นไม่หยุดเลยนะครับในคอนเสิร์ต 6-2-13 คือเพลงอะไร
เรามีภาพบรรยากาศมาให้ชมด้วยใช่ไหมคะสำหรับคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นนะคะไปด้วยกันทั้งหมด5รอบ
นี่เลยฮะเพลงเปิดตัวของพี่เจเลยนะฮะ
สุดยอดอ่ะ
แล้วก็มาอีกเพลงหนึ่งฝากเลี้ยงนี่เห็นไหมฮะ
ทุกคนบอกว่าฟินมากค่ะ
ทุกคนเต้นได้อะ แล้วก็อยากจะบอกว่า เก้าอี้ไม่แทบจะไม่ได้นั่งกันเลยนะฮะ
เต้นอย่างเดียว
คือเต็มที่มากๆ
อันนี้พี่ตินา มีการแบบว่าแจมกันด้วยนะคะ
รอฟอรอนี่ฮะ และนี่ฮะ การ
top form top form มีคนบอกว่า top form เลย
กลับมาของเธอทำให้หลายคนนี่แบบชื่นชอบมาก
ใช่ค่ะ
ทาทายังแล้วก็นี่ฮะ
ทาทายังค่ะ
UHT ฮะ
โอ้โห นี่มากลับมาที่ทาทายังนะคะ เพลงแมลงเพลงแมลงเขาบอกว่าเพลงนี้นี่ทุกคนเต้นกันทั้งฮอลเลยนะ
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ร้องกับพี่มอสด้วยนะฮะนี่นะฮะเป็นพี่ตินานะครับกับพี่นัทมีเรียนะฮะผู้ชมต้องสังเกตดีๆนะครับมีพี่ตินา2คนนะฮะ
อะไรอ่ะ
อีกคนนึงเป็นใครเราคิดเอาเองนะฮะ
โอ้ยเขามีแจมกันด้วยเก๋ไก่อ่ะ ข้างหน้าก็เสียสติเลยทีเดียวนะคะ
โอ้ยยังมันอยู่อะ
เป็นฉันและเธอ
เฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าว โอ้โหนี่เป็นไงฮะ
พี่มา
มา
พี่เจ
มีดวลใครบอกว่าไม่ไหวโอ้โหเห็นป่ะฮะเต็มที่นี่เป็นไงฮะ
เอ
นี่ไงครับเห็นไหมฮะ คุณผู้ชมดูดีๆนะครับทำไมถึงมีพิตินา2คนครับ
เอ้ย พี่เอกกี้
เป็นไงล่ะ
มันแรงตรงนี้แหละ
สนุกสนานมากจริงๆ เป็นไงครับนี่แหละครับ 5 รอบนะฮะที่ตอนแรกเนี่ยจะมีรอบเดียวแต่ว่าทนกระแสไม่ไหวจริงๆ
คือบัตรหมดเกลี้ยงทั้ง 5 รอบเลยค่ะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะเราได้เอาภาพมาให้ชมนะก็ได้ความรู้สึกแบบ ทุกคนถ้าใครไปมาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คงอยากจะกลับไปส่วนใครที่ไม่ได้ไปนะคะคิดว่าน่าจะมี DVD นะ
ถูกต้อง
รอได้ค่ะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี